เวลาเขาครอบแก้วจั่งซี้เลือดมันก็สิดูดออกบ่ครับ
แม่น
เลือดมันเสียกล้ามเนื้อมันฉีกขาด เส้นเลือดฝอยมันฉีกขาดครับเนี่ย
เขาต้องการเอาลมเสียออกลมที่มันอัดจุกอยู่ตามหลอดเลือดอะ
ครับ
มันก็บ่แล่นไปไสบ่ได้ไง เลือดเสียมันก็ไปบ่ได้
ไป
อ้าวขอสำลีเลย
อืม อืม
ไหนจับมือเบิ่ง ชาบ่
บ่ครับเอาไอ้พี่เอาหัวแม่มือผมนำแหน่เอานิ้วโป้งผมนำแหน่มันมักชา
ต้อง หยุดใช้พวกโทรศัพท์สักระยะหนึ่งนะครับอย่าไปจับมานานพักนี้
เนี่ยขี่ใส่ร้ายก็หมู่
นี่ฟากนี้รูดไงไม่เป็นไรหรอกฟากนี้ไอ้ฟากนั้นจับ
เนี่ยเวลาคนเป็นความดันสูงอ่ะเส้นเลือดจะแตกในสมองอ่ะ เนี่ยถ้าชักชักชักอยู่เนี่ยเอาเข็มเจาะเนี่ย หายเลยนะบ่เป็นเลยนะอัมพาตแต่ถ้าเอาบ่ทันน่ะฮอดโรงพยาบาลล่ะหมอผ่าละเรียบร้อยละ เนี่ยแค่เจาะระบายแค่เนี่ย เนี่ยมันคือแรงอัดอ่ะที่มันแล่นมันมาตั้งแต่พุ่นอ่ะเห็นบ่ มันช้ำอ่ะ อ่ะกลับมาให้เบิ่งบัดนี้ นี่แหละ
อืมดีเลย
แล้วก็อย่าไปนอนสังเกตเลยเวลาเพิ่นนอนทับแขนนะเอาผ้าออกเอาแขนออกแล้วก็หาผ้าขนหนูไปรองใต้คอให้ บางเทื่อเฮาอิริยาบถพวกนี้ไงเฮาบ่ได้
อ่ะไปไหน อะไรนะ
ตอนก่อนนอนเฮาต้อง
อุทยานเหรอ
ทำสมาธิตั้งสติก่อนนะเฮ็ดหยังก็ว่างๆมันก่อน
ไป ไป ไปไงอ่ะ
ไม่รู้
ก็วิ่ง
หนูจะไปไหน
ไปซื้อกางเกง
เออไปกับใคร
ไปคนเดียว
เอา
ไม่ได้เป็นพยานเหรอว่าถ้าจะไปบิ๊กซี
อ๋อ เนี่ยรุดล่ะ มันบ่มันหลอก ทำไมเบิ่งมัน
ค่อยๆเดินไปอย่างเงี้ยล่ะ
ไม่รู้ดู
เป็นไง
มีรถอะไร
อ๋อ
ขยับเบิ่งตอนนี้ขยับเวียงแขนเวียงอะไรเออ
นั่งรถสายเหรอ ไม่รู้มีอะไร
เป็นไง
ดีครับ
บิ๊กซี
ทางนู้นล่ะปกติแม่นบ่
ทางนี้ปกตินะครับ
โอเค
เดี๋ยวให้จับเอ
อ่ะยกหัวขึ้น นี่ลันล่ะ นี่แม่นบ่
อืม อืม เอาไปให้มันเงี้ยเหรอ
ออกหลังโอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง
จะไปไงเดี๋ยวเราไปพร้อมแม่
ไม่ไปพร้อมอยู่
เอาหนูจะไปไง หนูไปไง
ไปกับมันเลย
ไปยังไง
ไม่รู้
เอาวิ่งไม่ได้ไปจักรยาน
ไม่ไป
เดี๋ยวไม่ได้เอาจักรยานไป
เราจะไปไง หนูจะไปยังไง
ไม่รู้
เอา
รถสายตัว นั่น
รอ
ไปไงอะ ไปไง
รอครับ
อาปากไว้นะครับ
บอกแม่
ถ้วยเมื่อกี้อยู่ไหน อืม
หนูไปไง
ไป
ไปที่ล่ะ
มันเช้าไม่กล้า
แล้วหนูไปไง ไปไหน โอ้ยเดี๋ยวแม่พาไป เฮ้ยเดี๋ยวแม่พาไป
ไปไง
อัดสาม
อย่าไปแย่งข้าวสตางค์กินที่คนหลายนะ นี่ก็ เนี่ย ตัวนี้แน่น
แสดงว่ากังวลขนาดเลยเนาะที่สินอนบ่หลับ
หมดแล้ว
อืมแม่นอยู่พี่มีความกังวลอยู่แม่นอยู่
กังวลว่าสิเป็นหยังบ่เส้นเลือดสิแตกบ่ อัมพาตบ่ท่องไปติล่ะ
ดีครับผมที่หยุดจับโทรศัพท์อาทิตย์หนึ่ง ดีขึ้นเลย แต่ที่จะชาๆเนี่ยหลายคนแล้ว
เอ๊ะเอาช่วงนี้ออกให้ผมได้บอกปีกๆช่วง
ออกหมดแล้วนี่
ออกไปแล้วครับ
เนี่ย
ออกหมดแล้ว สมองมันยังบ่ อันเคลียร์ออกซื่อ
ผมมันโลนหย่อนล่มทั้งในนี่บ่
บ่แม่นกินน้ำตาลกินลิโพบ่กินพวก
กินกินครับพวกตัวดำๆ
เออเลิกกินเด้อเพราะว่าตัวนั้นมันจะเฮ็ดให้ ตับอ่อนทำงานหนัก น้ำตาลมันหลายเกินความหวานน่ะเอาง่ายๆมันเท่ากับน้ำช้อนน้ำตาล10ช้อนน่ะ
จะหาผลไม้กิน
ไปหาผลไม้กินเอา
ง่ายกว่า
เขาคิดว่ากินลิโพแล้วมันบ่เมื่อยไงโอเคเกต
หาผลไม้กิน แตงโมแตงโมเนี่ยครับ
เออแต่ว่ามันเฮ็ดให้ผมโลนติล่ะบัดนี้ ต่อไปก็เป็นเบาหวานเบาหวานเนี่ยเป็นความเสี่ยงของเบาหวานเบาหวานก็จะเฮ็ดให้หัวโล้น
ผมไม่ได้กิน พวกไอ้
หัวมันร้อน
พวกนี้มาเป็น10 ปีแล้วนะ